สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาดูวิธีการสมัคร YouTube YouPay ของ Meta นารวยของเรานะครับ ท่านไหนที่อยากจะสร้างรายได้ผ่านคลิปวิดีโอ หรือว่าการฝังลิงก์เอาลิงก์จากที่อื่นมาฝังไว้ใน YouTube YouPay ของเรานะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปเล่นได้ 1 คะแนนนะ2คะแนน 3 คะแนนก็จะสะสมในระบบครบ 10 คะแนนก็จะรับ 1 บาททันทีเลย อันนี้คือวิธีการสร้างรายได้กับ YouTube YouPay ของเราสมัครฟรีนะครับ วิธีการสมัครทำยังไงเข้าไปดูกันได้เลยนะครับ ก่อนอื่นทุกท่านต้องไปโหลดแอป Meta นารวยของเรามาก่อนที่ Play Store นะครับ แล้วก็เข้าไปสมัคร Meta นารวยของเรานะครับ ตามปกติเลยนะครับ แล้วทีนี้ เวลาที่พวกเราจะหาปุ่มนะครับของ YouPay ของเราเนี่ยจะไปหาตรงไหนเดี๋ยวผมจะย้อนกลับไปให้ท่านได้ดูนะครับ เราเข้าไปที่หน้าหลักของ YouPay นะครับ YouTube YouPay ของเรา อันนี้คือหน้าหลักที่เราสมัครเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กลับไปที่ Meta นะครับ ทุกท่านก็เข้าระบบ Meta แล้วก็สมัครให้ที่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วทีนี้นะครับเราจะไปสมัคร YouPay นะครับ เราก็มาที่ขีด3ขีด ด้านซ้ายเลยนะครับ จะมีขีด3ขีดอยู่นะครับ ซึ่งเป็นเมนูซ่อนอยู่ตรงนี้ เราก็กดไป1ทีนะครับ แล้วทีนี้มันจะมีเมนูเด้งขึ้นมาหลายเมนูมาก ให้เราเลื่อนลงไปข้างล่างนะครับ แล้วเราจะเห็นปุ่มสีแดงๆนะครับ ที่เรียกว่า YouPay ซึ่งเป็นรูปแบบของคล้ายๆนะครับ YouTube แต่ของเรามีการสะสมคะแนนนะครับ แล้วก็มียอดวิว มีการสร้างรายได้นะครับ หลายอย่างในตรงนี้เลย แล้วก็สมัครฟรีด้วย ให้ทุกท่านกดเข้าเมนูนี้ไปได้เลยนะครับ แล้วท่านจะเห็นหน้าต่างของ Meta นะ YouPay ของเรานะครับ อันนี้คือการเอา ลิงก์เอาคลิปวิดีโอ เอาเพลง เอาอะไรต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหนังละครต่างๆ เอามาฝังไว้ใน YouPay ของเราได้ แล้วทุกท่านก็จะสร้างรายได้จากยอดวิวนะครับ จากการคอมเมนต์ จากการแชร์ จากการอะไรต่างๆ ก็จะมีรายได้ทั้งหมดเลย จะไปคิดเป็นคะแนนให้ ถ้าเกิดเราอยากจะสมัครสร้างช่องเป็นของเราเอง เรามาที่รูปตุ๊กตาคนที่อยู่มุมด้านขวาเลยนะครับ แล้วเราก็ติ๊กไปหนึ่งที แล้วจะมีเมนูภาษาไทยขึ้นมานะครับ อยู่ประมาณ 3 เมนูให้เราได้ดู ถ้าเกิดเราเคยสมัครแล้วให้เราเลือกเข้าระบบนะครับ แต่ถ้าเกิดเรายังไม่เคยสมัครยังไม่มีช่องเลย ให้กดลงทะเบียน เมื่อพวกเรากดลงทะเบียนหน้าต่างการสร้าง แพลตฟอร์มหรือว่าการกรอกข้อมูลก็จะเด้งขึ้นมาให้พวกเราเห็นเราก็อ่านรายละเอียดแล้วก็กรอกตามที่พวกเราเห็นในช่องนั่นแหละนะครับ ช่องแรกนี้คือชื่อผู้เข้าใช้ก็คือ username นะครับเราเอาตัวเดียวกันนะครับกับที่เรากรอกสมัครกับ Meta ก็ได้นะครับมากรอกลงตรงนี้แล้วก็เลือกเพศนะครับเราเพศอะไรเราก็เลือกเลยนะครับมีเพศหญิงกับเพศชายแล้วอีเมลของเราก็ใช้อีเมลเดียวกันกับ Meta ได้เลยนะครับส่วนรหัสผ่านก็ใช้อันเดียวกันกับ Meta ได้เลยคือมากรอกซ้ำนะครับให้ข้อมูล ของ youplay ได้เข้าไปในระบบของเรานะครับโอเคเดี๋ยวผมก็จะลองกรอกให้ท่านได้เห็นนะครับวิธีการสมัคร youplay เป็นยังไงเราติ๊กไปที่ชื่อผู้ใช้เลยสมมุติว่า ผมจะตั้งนะครับใช้เป็นชื่อภาษาอังกฤษแล้วก็ใช้เป็นตัวเลขผสมกันได้นะครับใช้เป็นตัวเดียวกันกับ Meta ก็ได้นะครับผมก็จะตั้งชื่อว่าอาการ Meta นะครับ Meta เอาสัก 5 แล้วกันนะครับใส่ตัวเลขลงไปเนาะเผื่อเรามีหลายช่องส่วนนะครับอีเมลเราต้องใส่อีเมลจริงนะครับเพื่อที่จะได้แจ้งในเรื่องของข้อมูลอะไรต่างๆด้วย ผมก็จะใส่เป็นอีเมลปลอมไปก่อนก็ได้นะครับให้ทุกท่านได้ดูเนาะ ถ้าเกิดใครคนไหนที่มีอีเมลจริงก็ใส่อีเมลจริงไปเลยผมก็จะใส่เป็นอีเมลปลอม dot ใส่ .gmail gmail ใส่ไปก่อน .com นะครับใส่ไปอันนี้คือรูปแบบของอีเมลทุกท่านต้องไปสมัครเองนะครับแล้วก็มากรอกหรือว่าจะสมัครกับ Meta ก็ได้อันซ้ำกันกับ Meta ได้นะครับในของ youplay ส่วนรหัสผ่านเนี่ยท่านจะ ต้องตั้งเองนะครับหรือว่าจะใช้อันเดียวกันกับทาง Meta ของเราเพื่อที่จะง่ายต่อการจดจำก็ได้หรือว่าจะเอาแบบง่ายๆก็ได้นะครับแล้วแต่ท่านตั้งเนาะให้กรอก2ครั้งก็คือยืนยันรหัสผ่านของเราที่สำคัญอย่าลืมกดติ๊กตรงนี้เพื่อที่จะตกลงยอมรับข้อเงื่อนไขของทาง youplay ของเราเมื่อท่านกรอกข้อมูลครบทั้งหมดแล้วให้กดสมัครตรงข้างล่างนี้เลยนะครับแค่นี้นะครับระบบของเราก็จะเข้าสู่การสร้างรายได้จากวิดีโอนะมีทั้งคลิปสั้นมีทั้งการแปะลิงก์มีทั้งนะคลิปยาวนะครับส่วนในเรื่องของรายละเอียดวิธีการใช้งานเดี๋ยวเราไปดู EP หน้านะครับสำหรับวันนี้การสมัครก็ได้แล้วง่ายๆประมาณนี้เห็นไหมครับก็จะเปลี่ยนรูปเปลี่ยนแรงต่างมีช่องของเรานะครับเป็นตุ๊กตาขึ้นมาส่วนคะแนนเราก็มาดูตรงนี้เราจะอัพโปรก็อยู่ตรงนี้ครับถ้าเราอยากจะดู ข้อมูลของเราอะไรต่างๆเราก็กดตั้งค่า นะครับถ้าเกิดเราเคยลงวิดีโอไว้แล้วเราก็เข้าสตูดิโอของเราว่ามียอดวิวมีอะไรต่างๆเท่าไหร่นะครับถ้าเกิดอยากจะเปลี่ยนภาพเราก็ไปตั้งค่าโปรไฟล์ของตัวเองได้เลยนะครับก็จะมีข้อมูลส่วนตัวมีการตั้งค่าโปรไฟล์มีการเปลี่ยนรหัสผ่านยอดเงินคงเหลือภาพปกอะไรต่างๆท่านก็มาใส่นะฮะมาใส่ภาพปกตรงภาพปกอวตารของเรานี่แหละนะครับเราก็มาเปลี่ยนตรงนี้ได้เพื่อที่จะให้ภาพปกของเราตรงนี้สวยงามนะครับการสมัคร ยูเพก็ประมาณนี้ขอให้ท่านมีรายได้ แล้วก็ร่ำรวย แล้วก็ประสบความสำเร็จไปกับ Meta นะครับ youplay ของเรา เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ